มีหลายๆคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ บางคนก็สุขสบาย บางคนนี่คือทุลักทุเล โดยเฉลี่ยอาจารย์คลุกคลีกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ 99% เกิดในครอบครัวที่ลำบาก ดิ้นรนเปรียบเสมือนถนนชีวิตคนอื่นวิ่งรถด้วยถนนลาดยาง 2 อาภัพในเรื่องความรัก ครองคู่ก็ก่อให้เกิดการเลิกลา อย่างเช่นช่วงประมาณอายุ 26 ย่างเข้า 27 34 ย่างเข้า 35 แม้กระทั่ง 40 ก็ยังมีการวิ่งชนในเรื่องความรัก ดวงคนนี้เขาเรียกวาสนาทำคุณคนไม่ขึ้น วาสนายิ่งเส้นวาสนาเป็นตัวองค์ประกอบในเรื่องการเงิน เส้นวาสนาของเจ้าของลายมือไม่ได้คมชัดวิ่งผ่านที่ลาภลำบาก แล้วมีเส้นตัดขวางช่วงที่วิบากกรรมที่สุดหนักที่สุดในเจ้าของลายมือก็คือช่วงประมาณอายุ 30 ถึง 34 แต่หลังจากนั้นก็จะเริ่มวิ่งโดดเด่นเริ่มดีขึ้นพูดง่ายๆคือความสุขสบายก็จะเริ่มเข้ามา สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังตามที่บอกคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักจะเป็นคนใจอ่อนใจดี 2 มักจะมีเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบความไว้เนื้อเชื่อใจหรือคนในครอบครัวนั่นเอง อันนี้ก็ต้องระวังใจ 3 นะฮะก็อย่าขาดการสวดมนต์และก็ให้สังเกตตัวเองช่วงวันพระวันโกนแค่นั้นแหละถ้ามีอาการอ่อนแรงปวดเมื่อยครั่นเนื้อครั่นตัวนั่นคือการขวางของเจ้ากรรมนายเวรที่พยายามขวางดวงชะตาชีวิตทำให้ดวงชะตาชีวิตของเราขึ้นขึ้นลงลงส่วนดวงความรักก็เหมือนกันถ้าคู่ศีลไม่เสมอยากมากที่จะอยู่กับเราได้